ชวนหน่อย ไม่ต้องล้าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ ระหว่างทางนะครับ แฟนเขาอยาก มาเก็บสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ ดูวิวสวยดีนะครับ ก็เลยลงมา แล้วก็จะมาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราจะมีสตรอเบอรี่ให้เก็บเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เก็บสตรอเบอรี่ ที่ไร่นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวจะไปเก็บให้ดูนะครับว่าจะมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บหรือเปล่า เซ็ง เราจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่กัน อันนี้น้ำสตรอเบอรี่นะครับ อร่อยมาก
อืม
เราจะไล่จากแหกนี่ไปเลยนะครับผม
ดูสิ จะมีสตรอเบอรี่ไหม
นี่ทุกคน
มีบอมีบอโอ้
นี่แต่ยังไม่สุก
ยังไม่แดงจ้า
ยังไม่แดงโอเคไม่เอา
หาใหม่หาใหม่มาเขาถือให้ไหม
เจอแล้วเจอแล้วทุกคนนี
ว้า
่
ยน่ากินนะ
ง่ำง่ำแอบกิน
เขาห้ามกิน
นี่เอาตัดเลย
เอา ตัดมา ตัดสวยๆ
เอาสองลูก
อุ้ยคือดีแต่ลูกเล็กเนาะ น่าจะใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะสีขาวก็ตัดได้นะแล้วเราก็มาไว้แล้วเราก็
มีลูกเล็กด้วยเอาลูกเล็กด้วย พอดีคำ นะทุกคนแต่อย่าเอาก้านไปเยอะเดี๋ยวเขามันจะ
อืม
แต่มันก็จะไม่สวยเนาะ แต่ว่า นี่ในแตงเขา ช่างเป็นขีดนะครับเราก็จะเอาก้านมันออกน้อยเพราะว่ามันจะไม่
นู่นฝั่งนู้นแดงเต็มเลย เฮ้ยบีฝั่งนู้นแดงอุ้ยนี่เขาเจอลูกใหญ่นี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 ่เชื่อเขา
มีจะได้แล้ว มีมาแล้วเนี่ย
โอ้เมื่อกี้เขา
มีลูกแฝดด้วยมาดูตรงนี้ นี่ทุกคนลูก
ตัวเองมันฉ่ำเกินเปล่าระวังมันจะไอ้นี่แล้วนะ
ว้า
อุ
วส้วย
ยดีงาม
งาม ตัดไปตัดมาเป็นพัน
นี่นี่นี่ เขาเห็นลูกหนึ่ง
อุ้ยดีงามอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเห็นลูกหนึ่งไปไหนวะ
เป็นลูกนี้
อุ้ย นี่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 เต็งนี
เนี่ยนี่ล่ะ
่ เว้นี่โอ้ยแม่แต่
ไหน
นี่สวยไหม
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ก็สวยนะ
ชิเลมัน
อยากกินอ่ะกินเลยได้ปะ
ไม่ได้ นู่นนู่นอีบีตาหัวมากเลยดูดิ เนี่ย
เออ โอ้ชอบชอบชอบ
นี่ ทุกคนดูนี่ครับ เดี๋ยวเราจะตัดนะ นี่ทุกคนตอนนี้ได้ แล้วนะครับ
<laughs> ไปต่อ
มันต้องก้มดูอ่ะ
เออเหมือนเราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นฝั่งนู้น
ต้องดูทางนู้นอ่ะต้องดูทางนู้นอ่ะ
แต่พอเราแถวนี้เราจะไม่ค่อยเห็น
ค่อยเล็งเอา นี่มีคนเจอแล้ว เจอแล้วทุกคนดูบีดูข้างหลังบี
อืม นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น
สวย ตาม ตาม นู่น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  นี่ช่วยช่วยช่วย อ่ะให้ดูอีกรอบนึง นี่อีกรอบ ให้บี ไอ้นี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ฉ่ำมาก
ไหน นี่นี่นี่โอ้โหตาดีเวอร์มาเลยครับกันไกลมาเลยครับ
นะครับทุกคน
นี่นะ
เขาจะ เสด็จศึกแล้ว
แอบกินนะเนี่ยแอบ
อุ้ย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  โอ
นี่
้
สองอันเลยสองลูก น่าจะ
ตัดนี่หน่อย เนี่ย
โอ้โหสวยไหมนะ
สวยเลย
อ่ะไม่สวย
ใหญ่เลย เอาเข้าปากดิ <laughs> แอบกินทุกคนแต่เขาห้ามกินนะ
จริงๆอ่ะปกติอ่ะเขาแบบน่าจะกินได้นะเนาะ
ใช่
ไม่เปียกว่ะ
แต่เขาว่าบี ก็กินกันไปหลายคนแล้วล่ะ
เออ
เต็ง เต็งพลาดตัวนี้ได้ไง
เฮ้ยฝั่งนู้นสวยว่ะ
สวยนะเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
อยากเห็นแบบเป็นพวงอ่ะต้องไปไกลๆบีไปไกลๆตรงนี้คนเดินเยอะ ต้องมาทางนี้
มันมีตรงนู้นอีกนะ
ใช่ นี่ เราจะให้ดูพวงนี้ ว้าว นี่เขาแอบอยู่ตรงนี้ทุกคน
มันเล็กนะ
เอาลูกเดียวเอาลูกเอาสวยแต่สวยนะ เนี่ยเอาแดงๆฉ่ำๆหรือเนี่ยอันนี้ก็สวยสีสวยมากตัวเนี้ย อันนี้ก็ออกเข้มๆเอาทั้งสองเลย
เจ๊เขาแอบกิน เขาไม่เห็นหรอกเราแกล้งแบบว่าไม่ได้อ่านได้ไหม ที่เขาอยากกิน เขาจะกินแล้วนะ แค่รอกันนี้นะ
เอาคันเล็กๆเต็งอย่าทำอย่างนี้ดิเนี่ยเขาเสียหาย
นี่นะเขาจะกินแล้วนะ
โอ้ยอัดคลิปเลย
<laughs> มาฉันจะกินให้ เธอดูนะ ฉันแอบกินนะเขาห้ามกิน แต่เนี่ยมันจะฉ่ำจะหลุดแล้วเราเอามาลองกิน
เออ
หนึ่งสองสาม
เลย
อือหือ
หุ้ยน่ะเต็งนู่นนู่น ข้ามไป
เฮ้ยตรงนี้ก็แดงเต็มเลยเนี่ย
เอาตรงที่เขาชี้อ่ะ ไม่เอาลูกเล็ก
นี่ใหญ่ เอาละไป หากินหมูตะกันนี่ เอาละ
โอเค
ดุกดิก
ตอนนี้นะดูทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับตรงนี้สวยมากเลยดู แล้วนางแบบสาวของเรานะครับ
ชับชับชับ
เดินมาสะดุดโลกไม้ล้มไปเลยครับ
ทำไมต้อง
ไม่เป็นไร
ลูกแบบแดงๆอย่างเงี้ย
เมื่อมันจะอาจจะหวานกว่า โอเคฮะเราจะมาชิมสตรอเบอรี่นะครับสดๆจากไร่นะครับนี่ ไร่อยู่ข้างหน้านะครับนี้เราซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมนะครับว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะครับ
เป็นไง
เปรี้ยวหวานอร่อย
ชวนหน่อย ไม่ต้องล้างเลย หมาเยี่ยวใส่ อืม จริงๆมันต้องล้างตัวเอง
โอเค